สวัสดีครับวันนี้ก็มา Getamped อีกแล้วครับช่วงนี้แม่งจะอัพแต่เกมนี้แหละนะฮะเราก็เล่นกันเลยครับเราจะมาอธิบายกันอ่ะ
ไม่ไม่ คุณยังไม่กดเลยฮะ
<laughs> กูก็ว่าทำไมไม่ขึ้นหน้า loading วะ นะฮะก็มาขึ้นหน้า loading แล้วนะผมก็จะอธิบายช่วงนี้เลยแล้วกันนะครับผมนะฮะวันนี้เราก็จะมาเล่นนะ
เอา ก็ ให้ผู้ฟังหน่อยนะ
โอ้โห
ทำมาฮะ
ไม่ไหวนะครับอย่างนี้มันต้องวิ่งอะเพราะเจออะไรเราต้องวิ่งหมดนะครับ
สิ่งแรกนะครับ
ถึงแม้เราเจอ
เราต้อง จัดการคุณโจนี่ก่อนฮะ
แขกรับเชิญก็เหมือนเดิมครับผม แขกรับเชิญก็เหมือนเดิมนะครับโอ้โหโดนกูโดนลุกแม่งเอ้ยไปแล้ว
โอ้โห โอ้โหโอ้โห
นะครับอ่าผมก็เล่นตัวเดิมนะครับตัวรอตัวเดิมนะฮะที่รอของเรานะ แล้วแขกรับเชิญก็ยังเหมือนเดิมนะครับมีคุณแอสซิสนะครับผมแล้วก็มีคุณแยมมี่นั่นเองฮะเสียงเกมแม่งจะดังไปไหน
ว้าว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 
นะ
ปรับมาได้ปรับได้ โอ้คุณไม่ช่วยเลยฮะ <laughs> คุณไม่ช่วยหน่อยเหรอ
นี่ไงช่วย ช่วย รัว รัว
ว้าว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 
เพราะผมผมช่วยคุณเนี่ยผมเลยร่วง โอ้ว้าว ผม
โอ้ระเบิดระเบิด ของใครวะ
โอ้โดน
เจอตัวแล้ว
รู้สึกว่าแหลกมากเลยครับเล่นกันแม่งหมดทุกคนอย่างนี้ โอ้โหลอยฟ้า
โอ้
เนี่ยเพราะแหลกเพราะโปรแกรมหรือเปล่าไม่รู้นะฮะแต่เท่าที่รู้
เฮ้ย
โอ
รู้นะ
้ อ้า
เท่าที่รู้ๆนะฮะ
ทำไปได
เต็ม้ตานะเรามาดูคุณยาวมีกันดีกว่านะ
ยามีใกล้ตายแล้วครับ
เขาจะรอดหรือไม่ก็ไม่สำคัญนะฮะ
เราก็ เราก็เลยมาติดตามชีวิตคุณยังไงล่ะ โอ้เป็นร่างเป็นจิ้งจอกเก้าหาง นี่ถ้าไม่บอกนี่มันแปดหางแล้วเนี่ย โอ้
ได้แหละตาย
เออในที่สุดยาวมีก็หลับไปนะ แล้วเราก็จะไปดูแขกรับเชิญคนอื่นนะฮะนั่นก็คือคุณโคตรนั่นเองครับ
คุณโจนะครับเขาชื่อโจนะครับ
ไม่ใช่ครับเรามาดูคุณอาเลนคุณอาเลนจุงนะฮะ
อ๋ออาเรนก่อนนะครับหรือว่าไปดูโจ
อ๋อคุณโจไปไหนแล้ววะ
หัวสีฟ้าๆเงินเงินนี่แหละครับคือตัวโจนะครับเอ้ยตัวอาเรน
เนี่ยที่กลายเป็นไอโคนเนี่ย
โห
เห็นหน้าตาน่ารักอย่างนี้นะครับแต่จริงแล้วเป็นหน้าตาน่าเกลียดมากเลย
ใช่ครับถึงถึงแม้จะเห็นตอนแรกนี่ดูดีนะโดนลุมตาย
ทำ ทำไมคุณอะไรเล่นสกปรกเงี้ยฮะ เล่นโคลน
เป็นโคนมีหน้าถึงสกปรกอ่ะ โอ้ยลงโปกแล้ว
โอ้ที่สุดท้ายเลยฮะ
คุณรอตายก่อนนี่หว่าใครบอกให้ไปเดี่ยวไอเดนเต้วะ นะฮะต้องยอมเขาจริงๆให้ที่หนึ่งนะฮะมันกลายจะมาของที่หนึ่งห้องนี้ห้องเดียวเลยนะฮะ
เอ่อ
ทำไมสามเกลือมันต้องมานอนอยู่ข้างล่างกันหมดเลยเนี่ย
เป็นไงนะครับมันมาแล้วครับพูดปุ๊บมาปั๊บครับตายยากจริงๆครับโอ้โหแล้วใครครับเนี่ย เอากำลังเห็นโอ้กำลังเห็นยืนหลับอยู่
อ๋อโทษทีอเลน
อ๋อ โห
โอ้อุตส่าห์จะฉวยโอกาส อย่างน้อยก็ตกโคแหละนะ ไปโว้ยไม่อยู่มึงกล้าหรอกโว้ย
<laughs>
เดี๋ยววิ่งไม่ออกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เป็นเพราะว่าเปิดโปรแกรมแฟบนะครับก็เลยวิ่งไม่ออกนะ
โห ไปดูของแป๊บเดียว
เย้เออ
โอ้
โว้โว้ ตีทีบย้อนหน้าเลย นะช่วงนี้นะผมแหลกนะครับผมก็เลยทำอะไรไม่ได้นอกจากต้องต้องหลอนคนที่ ที่ค้างนะครับหรือว่าหลอนคนที่ยืนเฉยๆนะ เพื่อที่จะเก็บตังค์นั่นเองนะครับอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้เจอคุณเอโซซิสทักทายกันอย่างนี้เหรอ นะครับ โอ้ทักทายกันได้แรงโคตร
อ้าวเฮ้ยโดนใครวะ
โดนโดนผมนี่แหละ โดนระเบิดตัวเองนี่จะเป็นยังไงอ่ะ
ว้าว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  ว้าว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 
โอ้มโดนตัวเองอีกกูตามตามสนอง
อย่าว้าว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  เออเออ
อืมฮะ
ชิบหาย
ฮะ
เกมกันมันไม่ดีนะ
คุณอเลนจุงฮะทำไม ยังเงียบจังฮะ
ตอนนี้เราจะมากำลังหนีเดนเต้กันนะครับ
นี่จะมามีเดนเต้ โอ้ผมนี่ไม่ขอทำอะไรนะครับขอฝึกวิชาอยู่บนหลังเขาแล้วกันนะครับ
โอ้โ
นั่นแหละ
โอ้
ห
เขาหลังเขา
โดนปืนยิง
<laughs> ธนูใช่เหรอฮะ
ธนูเลยปืนวะ
เฮ้ย
นั่นดีนะปืนหรือธนูวะดู
ก็แยกไม่ออก
นะเรามาดูทางโยมิกันต่อครับรู้สึกว่ารอบนี้จะได้ที่หนึ่งนะ แค่รู้สึกกันนะครับ
มันมีลุ้นหรือเปล่ามันมีลุ้นหรือเปล่า
ไอ้ยา ดูดูเลือดมึงลดเร็วยังไง
เฮ้ยเลือดหายไปครึ่งเลยเหรอ
ใช่ครับนอกจากเออโดนธนูปักหัว ติดไฟนะหากเลย เอ
โอ้ย
โอ้โห
อ
เดี๋ยว sniper สวยแล้วมึง
sniper elite โอ้โหเดินไปที่หนึ่งอีกแล้วครับ คุณโยมินี่ไม่ให้มันลุ้นเลยนะ
อีกแล้วนะฮะ เราต้องลุมไหมฮะ
โอเคครับนัดกันลุมเลยดีไหมฮะ
เอ้ยใจเย็นเราต้องกำจัดอีสองคนนั้นก่อนนะ
<laughs> ขนา
ที่สองอะนะ
พี่โป่งละ
อ๋อ
อืมความคิดดีนะครับผมสมแล้วนะครับที่
เพราะมันเป็นสายยิงไกลครับ
สมแล้วครับที่ขึ้นชื่อเรื่องความชั่วร้ายนะครับ
อุ้ย
ใครล่วงไปแล้ว
<laughs> ทำไม ทำไมโดนเปิดคนแรกเลยวะ
เล่นกวนมากเลย
อ้าวอาเลนคุณอาเลนพูดแล้วนะครับผม
หมั่นไส้
มันใช่ ตอนนี้ผมวิ่งไม่ออกนะครับเนื่องจากเอาวิ่งออกแล้ว แต่ก็วิ่งไม่ออกแล้ว เย้สวัสดีครับคุณเยามินี่คือวิธีทักทายกันนะครับผมในเกมนี้นะ
ย่อ
ก็เจอคนรู้จักนะครับ
<laughs> ทางแอนเลยทีเดียวกันแหละ
ก็เจอคนรู้จักนะครับนี่คือวิธีทักทายนั่นเองนะ คุณเยามินี่ไปดองเลือดไว้ใช่หรอ
โอ้
กำลังถ่ายวิดีโออยู่
ทำไมต้องโดนด้วยล่ะ
โอ้ ลุมผิดคนหรือเปล่าโอ้
โอ้ โอ้โห
อ้าวมันโดนนะ <laughs> โดนคุณเอสซิสเอาเฮ้ยคุณนะเอ้ยคุณอเลน
โอ้ย
คุณอเลนอย่าโอ้
คุณอะไรโอ้โหย
คุณอเลนแม่งกระหายเลือดว่ะ ไปโรงพยาบาลสิครับ
คุณอะไรทำไม ทำไมเล่นสกปรกจังฮะ
ผิดคน
เล่นโคลน
โอ้คุณอเลนเข้ามาใกล้แม่งโดนโอ้โหแม่งสกปรกที่ผายเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
คุณอเลนก็มาใกล้ได้ถึงกับเหม็นตายกันเลยทีเดียว เรามาดูทาง
โอ้ยโอ้ย โอ้ยดูดูหน้าอย่าง
โอ้โห
คุณโยมิโดน
ฟินนะ
โดน โดนส่งกลิ่นสกปรก อย่างนี้มันต้องใช้โปนะโป
<laughs> เป็ดโปอ่ะอ๋อ
นะครับ โปทำน้ำยาข้าวห้องน้ำลืมไปเลยว่าเคยมีคราบ
ข้ามข้ามเรียนหรือเปล่าอะ
โอ้พ่นไฟพ่นไฟ
ข้ามเรียนหรือเปล่า
เอ อคาบเรียนนะ
โอ้ยโดนสอยอะ
ธนูเอาแล้วไงล่ะ
โห
โอ้รู้สึกว่ารอบนี้เดนเต้ตายก่อนนะครับ
โดน
สงสัยเจอคุณอเลนเก็บ
โอ้โห
เจอตอนคุณอเลนเอาจริงนี่มันไม่ได้เลยนะครับที่จะเอ่อ ที่จะชนะเขานะ
กูวินทีเดียว
วินทีเดียว
โอ้โหอย่าอย่า
ไม่ได้เลย แต่จุดอ่อนของของตัวโคนี้นะครับคือหนึ่งเลยฮะเดินช้าครับหรือโคตรครับ
ไอ้เหี้ย อีกสองก็คือกระโดดไม่ได้นะ
แต่ตรงนี้มันไม่ใช่โคลนแล้วไง
สองคือทนไม่ได้นะ บูมเกิดเป็นโก
โอ้โหย
มีการ มีการเผาศพให้ด้วย มีการเผาศพให้ด้วยนะโอ้โหเป็นไม่ได้ไงเนี่ยคุณโยมีที่หนึ่งอ่ะอ๋อไม่ใช่ครับไม่ใช่เรื่องปกติแล้วนะ
ไม่ใช่นะ
อย่าพี่
โอ้โห
เชดผมได้รางวัลครับอย่างน้อยก็ไม่โหล
ทำ เออ
นี่ไม่โหลรอเลย
โคตรตอบย้ำอ่ะ
<laughs> เอาทำไงได้ก็ไม่โหลจริงๆเนี่ย แต่ผมก็ไม่ได้ว่าคุณเอโซซิสนะครับผม
<laughs> แค่บอกว่าไอ้คนโหลแม่งยังไงวะ
<laughs> โอ้โหนะ
เออจากที่เห็นอาวุธตะกี้ก็เก้าหางนะครับ เป็นธาตุไฟนะ ส่วนธาตุคอนี่ก็เป็นโคลนอย่างที่เห็นกันแต่ตะกี้นี้นะครับ
แบบเริ่มสกปรกอะไรเงี้ย
นะที่ที่เห็นผ้าพันคอนะฮะที่เห็นผ้าพันคอเท่ๆเนี่ยอยากได้นะครับเติมทูมันนี่ห้าร้อยบาทหมดเขตวันที่เจ็ดเออลืมลืมเดือนว่ะ <laughs>
เดือนมิถุนามั้งครับ น่าจะ
เดือนหน้านี้ที่จะมาถึงนั่นเองนะ ส่วนถ้าเกิดว่าอยากได้
แล้วขอปรับ
เป็น
ไอ้ดาบเดนเต้นี้แล้วก็คุณก็ต้องเติม
แป๊บหนึ่งนะ
True Move
User joined your channel.
หนึ่งพัน บาทนั่นเองนะคุณก็จะได้ดาบเดนเต้นะมันไส้ว่าแม่งชกแม่ง
<laughs> อ๋ออ๋ออ๋อ
ทั้งหมดนี้คือทายาทคิริโตะนะครับ เทพทู
โอ้โหเทพถู เทพเทพเติมตังค์
โอเคครับ
โอเคนะครับก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะฮะโอ้โหเจอกันใหม่คลิปหน้ารับรองมันแน่